อินทผลัมมาแล้ว งอมมากเนี่ยสุกมากๆเดี๋ยวจะไป ไปลวกน้ำ ต้มน้ำแล้วก็ลวกประมาณสิบวินาที เสร็จแล้วเราก็เอาไปน็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากสามวันเราก็ได้รับประทานครับมันก็จะหวานเจี๊ยบเหมือนที่เขาขายเลยนะครับผม นี่ นี่ถ้าแบบนี้กินได้แล้วนะเนี่ย คือแบบนี้มันสุกมากแล้วเนี่ยกินได้เลยเนี่ย เนี่ย มันยุ่ยมากมันสุกงอมมากเลยอ่ะกินได้เนี่ยกินได้ อืม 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 งอม อืม หวาน โอเค เออ ลาไปก่อนนะครับมันนักพี่น้องมันนักพอแล้ว อินทผลัมมาแล้ว งอมมากเนี่ยสุกมากๆเดี๋ยวจะไป